สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของน้องปอนนะครับ น้องปอนบอกเลขแม่ตะต้องงวดนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ลงคลิปเป็นทางการจักเทื่อ เอาวันนี้ลงให้แล้วเด้อนะครับ แยกคลิปชัดเจนของน้องปอนเด้อนะครับ บอกตัวใดก็ลองไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ น้องปอน
นะครับ
เก่งจังเลย
มื้อนี้น้องปอนบ่ได้ไปโรงเรียนเด้อนะครับ ว่ามีไข้ซั่น
ไข้
เป็นไข้
ไอแล้วก็อ้วก
อ้วกพร้อม เลยบ่ได้ไปโรงเรียน
จ้ะ
นะครับ เลยอยู่บ้านกับแม่
จ้ะ
น้องปอนก็บอกเลขต่องวดไปเลยเนาะ
จ้า
รู้สึกว่าเขาเอาไปหลายคลิปอยู่
เว้า
เขาก็บอกกันว่าเขาสิเฮ็ดแยกคลิปหนึ่งไปต่างหาก
จ้ะ
เดี๋ยวเอฟซีสิลืม
มื้อนี้ถือโอกาส
เพราะว่ามันใกล้เลขออกแล้ว ต้องพอดีเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ
หมอรวยบอกว่าน้องปอนมาพอดีเลย
เออ เพราะว่าย้ำเพิ่นแต่ที่แรกแล้วล่ะ แต่ว่าบ่ได้โอกาสได้เที่ย นะครับ อันนี้ต้องย้ำก่อนว่าเขาบอกแต่ต่องวดแล้ว
จ้ะ
แต่ก็เว้าดูแล้วเนาะ
จ้ะ
หลายต่อหลายคลิปที่บอกกันอยู่
จ้ะ
แต่ถ้าได้ลงไปจักเที่ย
จ้ะ
วันนี้จะลงเรียงมาเล่าเนาะ
จ้ะ
งวดวันที่ 1 ตค 68 เด้อนะครับสำหรับน้องปอนเนาะ ตัวเราบอกนี่ เราบอกตอนไหนเนอะ
ตอนที่ลงไอ้ที่เก๋เว้าฝันที่มีเอฟซีตีฝันเก๋สามตัวแตก ที่เพิ่นตีเอา เพิ่นถูกสามตัว
เลขฮานอยบ่
จ้ะ
เอาหนึ่งมาครบรอบอยู่ด้วยเนี่ย
จ้ะ
มื้อนี้ก็ฮานอยแตกว่านกัน
จ้ะ สาธุ
ว่านฮานอยแตกเนาะ
จ้ะ
ที่ว่าอันฝันว่าคลอดลูกอยู่บ้าน
จ้ะ
ออกฮานอยปกติวัน สามตัวเลย 263
จ้ะ
ตรงตัวเลยนะครับ เอามีเอฟซีผู้เพิ่นจอบอยู่นะครับ เพิ่นก็ได้โชคนำแม่เก๋เนาะ ก็ส่งกำลังใจให้มาแล้วล่ะนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวก็สิมอบไปพร้อมกันเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวมอบอีกคลิปหนึ่ง
จ้ะ
คลิปนี้ถ้าได้มอบเอาน้องปอนก่อน
จ้ะ
เนาะ
มา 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 น้องปอนมาลูกมา
วันนี้ มื้อนี้น้องปอนเป็นพระเอกเนาะ
จ้ะ
เออ คือวันนั้นเพิ่นบอกก่อนโรงเรียนหรือบอกไหน
บอกไอ้ ก็ไอ้นอน ก็บอกก่อนไปโรงเรียนจ้ะ
ก่อนไปโรงเรียน
แต่ว่าเก๋บอกเก๋จำบ่ได้
เออ มันจำไว้เนาะ มันเลยออกลาวสามตัวแม่นบ่
ที่มันออกลาวสามตัว 435
435 แหมเนาะ เจ้าคือยังว่าเป็นไทยเลยเนาะ
จ้ะ
เขายังมักไทยเขาอยู่
ที่ออก 435
เพราะว่าส่วนใหญ่น้องปอนเนี่ยมักบอกไทยเด้ เออ เห็นบ่
จ้ะ
วันนี้ก็เลยย้ำทีนึง
จ้ะ
ย้ำพี่น้องอีซี่ลืมเนาะเอ้า
จ้ะ
เพิ่นบอกตัวใดก็
435จ้ะ
4
กับ
35
56เพิ่น
56ฝากไว้เนาะ
จ้ะ56จะติดปากเพิ่นอยู่
เออ บ่ถิ่มเลยวะ แต่ว่าตัวหลักก็อีหลีเพิ่นที่บอกงวดนี้เนาะ
จ้ะ
คือ 435
จ้ะ อันนี้บอกตอนที่เก๋ ที่เรามาเว้าว่าที่เก๋ฮู้ว่าเลขเก๋บ่ถูกอะ
โอ้
แต่บ่าย 2 อะ
อยู่ไห้นั่นเด้
เพิ่นอันคลิปนั้นน่ะ
ครับ
ที่เพิ่นมาย้ำ โอ้ แล้วเก๋จำ แล้วเพิ่นมาว่า 435 435
ถือไก่หัวหัวยังด้วยเด้อ ยังด้วยหัวโนเด้อ
<laughs>
มักตัวใดแม่เก๋
โอ้
ครับ มักตัวใด
คือมักไอ้ที่ตรงกับไอ้
รถเด้
รถ
อันนี้บ่ อันนี้เขาบ่ได้ลอกเลียนแบบเด้อนะครับ
บ่ได้ลอกเลียนแบบจ้ะ แต่ว่า
ต้องย้ำก่อนนะว่า เพราะว่าเขาบอกกันแต่ต้องงวดแล้ว
จ้ะ
แต่ตัวนี้ก็ถืกสามตัวฮานอยพร้อม
จ้ะ ถืกสามตัว เอ้ย ลาว
เออ ลาว
สามตัวลาว
สามตัวลาวเนาะ
จ้ะ
ตัวใดบัดเนี่ย
ที่มักไอ้ 45
มัก 45 ว่ะ เอา 35 เอาในไทยมัน
จ้ะ
เอาเนาะ
45 35 35
รัฐบาลไทยเด้อนะครับ น้องปอนบอกเนาะ อันนี้ต้องบอกย้ำก่อนว่าบ่ได้เลียนแบบ
จ้ะ
เลขรถเด้อนะครับ อันนี้เฮาย้ำกันมาตลอดอยู่
จ้ะ
ย้ำก็หลายคลิปอยู่ จ้องตั้งแต่ลงช่องเดียว ตั้งแต่แยกช่อง ตั้งแต่แยกคลิปให้
แต่ก่อนดินจะถล่ม
เออ
ดินจะ
แล้วต้องงวดบ่ล่ะไป
ทรุดลงจ้ะ จ้ะ
ครับ เลขว่าไงมัน พอวิกกลางปุ๊บแล้วเฮาก็ต่อมาเลยเนาะ
จ้ะ นะ โอ้ มานั่ง นั่ง นั่ง อย่าดื้อ อย่าดื้อ
เดี๋ยวจะลองสัมภาษณ์เพิ่นดูนะครับ เพิ่นจะบอกตัวใด น้องปอน เลขออกตัวไหน
56
เหมือนเดิมนะครับ อ้าว บ่แน่เด้อนะครับ งวดนี้รู้สึกว่ามาแรงอยู่เด้อ 56 งวดนี้นะครับ เอาเด้อนะครับ งวดนี้น้องปอนนะ บอกตั้งแต่ประมาณ 16 17 นี่แหละ มันออกส่วนจอกลาวเนาะ สามตัวเลย แต่ว่าก็คิดว่า
สามตัวจ้ะ
แต่คิดว่าติดตามรัฐบาลไทยเขานะครับ
จ้ะ
ตัวที่เพิ่นบอกคือ 435 เนาะ
จ้ะ
นะครับ ตัวเพิ่นมาบอกมาอยู่หลังพระดิ
จ้ะ ก็ไอ้ตัวนี้
ที่แรกเพิ่นบอกแล้ว แม่เกลืมต่างหาก เพิ่นเลยมาบอกเทื่อสอง
อ๋อ คือตอนที่เกนั่งหิ้งมองปู่พญานาค
น้องปอนเลยบอกขึ้นเลย
จ้ะ
บอกเทื่อสอง
จ้ะ
435 จำได้เลยมาบัดนี้
จ้ะ
โอ้ เสียดายเนาะ เสียดายที่ว่างวดนั้นเขาบ่ได้
จ้า
เราจำบ่ได้นะจำได้เมื่อในการเลยเด้อ
จ้ะ
นะครับ 435 ตัดให้
จ้ะ
56 59นี่คือน้องปอนบอก 56 กับกัน 59นำเด้อนะครับ ส่วนตัวเน้นหรือว่านี่คือ 43 35 45เท่านั้นเลขที่เพิ่นบอกไม่ล่าสุด
ของแม่ยาย
เนาะ
เออของแม่ยาย
ของแม่ยายเข้าบ่ ชี้หน่อยเข้าตัวไหน
56
มาชี้ให้หน่อยเอาชี้หน่อยเอา
โหด
ลองชี้ให้ตัวนี้เข้านี่ 35
35
เพิ่น 435 เพิ่น 435 เด้อพี่น้องเนาะ พวกขนชิงลูก เอาน้องปอน 435 เด้อนะครับงวดนี้ ชี้ให้แล้วนะครับ ถูกโชคมันๆ สุผู้สุคนนะครับ สำหรับน้องปอนเด็กสุดยอด
ยิ้ม
เออ เด็กสุดยอด เด็กเก่งนะครับ เพิ่นมีโชคมาหลายงวดแล้วนะครับ วันนี้ก็บอกอยู่แล้วนะครับ 435 เด้อนะครับ
ครับ
เมื่อกี้ 435 เนาะเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
เห็นนี่เนาะ โชคขมาน้ำน้องปอนเด้อนะครับงวดนี้สำหรับรัฐบาลไทยนะครับ
ปอน 435 เด้อ
ไอ้เอฟซีเบิ่งประจำก็เห็นนี่ดอก เพราะว่ามันเลยเว้าดูอยู่
จ้า
รู้สึกว่าเว้าดูอยู่ แต่ว่าเขาว่า เออ เขาเฮ็ดคลิปแยกคลิปหนึ่ง
จ้า
แต่ว่าบ่ได้ลงเป็นตัวเทีย
จ้า บ่เลยลง
มีแต่เว้ากันซื่อๆ เนาะ
เอาคือเดียวเบิ่ง
อยากกินแล้ว
คือเดียวเบิ่ง กินได้บ่
ได้ อมฮ้อนอยู่ มือแบกๆ กลมๆ หน่อย กลมๆ หน่อย เออ
กินได้ไหม
อม
อม อม
นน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  อร่อยไหม อร่อยไหม
เป็นสมุนไพร
กินบ่
สมุนไพร
ขายแล้ว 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 ขายแล้ว
สิออกขมๆ เม็ดเดียว
ขายแล้ว ขายแล้วลูก
ได้จ้ะ
บ่ ถ้ากินบ่ได้ อย่ากิน อย่ากิน ขม ขม ขม
ขมบ่
ขม
เล็กน้อยมันบ่มักดอกรส
ขมเหรอ
ลูกอม
ลูกอม จิบ เอาเดี๋ยวเอาให้ลูกเลยนะ
มันไหลอาบ
อมลูก
มันบ่แซ่บ
ไม่ใช่วิตามินซีหนูนะ
วิตามินซีได้เนี่ย
มันบ่อร่อยเด้ มันออกขมๆ มันกิน
มะขามป้อมนะ
มะขามป้อม
งงเลยว่ะ
ลูกอม ลูกอมไม่กิน อ่ะ แม่กิน
มันขมอะ
มันแบบ
มันบ่แซ่บแบบมันบ่แบบเด็ก
นะครับ เอาวันนี้เอฟซีโชคมันน้องปอนเด้อนะครับ เพิ่งให้ถือมาแล้วสามงวดซ้อนนี่เนาะ ที่แรกก็ 65
จ้ะ
แล้วก็มาออก 56
จ้ะ
แล้วก็มาบอกสามตัว เขาบ่ได้ตัดเนาะงานเนาะ
จ้ะ 45 465
มันก็ออกคือกันออก 46 เนาะ ถือว่าสามงวดซ้อนแล้ว
แม่เพิ่นถืกอยู่เด้
งวดนี้เป็นสี่ งวดนั้นแม่เก๋ถือนำเพิ่นด้วยแม่นบ่ 46
456
46
ถือแล้ว
งวด ไอ้งวดบ่ถืก
ถืก จะว่าถืกลูกอยู่
จ้ะ
แต่ถืกแมคโครให้เพิ่นอยู่น่ะ
จ้ะ
ถืกแมคโครอยู่
งวดนั้นจะถืกอยู่
จ้ะ
เนาะ ถือว่าน้องปอนให้โชคมาทางหลังเรื่อยๆ เลยเนาะ
จ้ะ
เอาวันนี้ก็บอกเราต้องงวดเด้อนะครับ ครั้งแรกบอกแม่ แม่จำบ่ได้
จ้ะ
บาดนี้เพิ่นเลยไปบอกอยู่หิ้งหิ้งพระเมื่อกี้
จ้ะ จ้ะ
เลยจำได้เลยบาดนี้
จ้ะ
ตัวเก่าบ่
ตัวเก่า
มันจะได้ว่าตัวเก่าเนาะ เอาวันนี้ปาฏิหาริย์แตกเด้อนะครับ น้องปอน มักให้มาคือ 435 เด้อครับ เพิ่นก็บอกดูๆ 56 ก็เลยกันให้ 59 คือเก่าหั่นล่ะ แต่ว่าเมื่อกี้เราชี้ให้คือ 35 นะ หมอรวยก็ลง 45 นำ แม่เก๋มัก 45 เด้อนะครับ เอางวดนี้ให้โชคให้หมานเนาะน้องปอนเด้อนะครับ รัฐบาลไทยเด้อ โชคๆ หมานๆ ทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับ ขอบคุณน้องปอนหลายจ้า
ครับ
อยากได้หยัง อยากได้หยังให้ถึง
อยากได้ 56
เอาจัดไป